มาเลย
ถามพื้นฐานเลยได้ไหมครับ
เอามา
พี่นิดครับพอดีเคยอ่านที่พี่นิดลงบทความไว้เรื่องว่าถ่ายประตูอะครับ
ครับ
ถ่ายประตูหรือหน้าต่างอะครับถ่ายให้ตรง
ครับ
คือถ้าไม่ใช้พวกอะไรนะในกล้องอะครับ ที่มันมีเส้นๆน่ะ
โอ้ยนั้นใช้ไม่ได้ผลหรอก
คือถ้ารู้สึกว่าถ้าไม่ใช้เมื่อไหร่แล้วก็ถ่ายจะไม่ค่อยตรงเลยอะครับ
ปท อ้าวมาดู อ้าวเวลาทำแบบนี้ นี่กำแพงนะ อ้าวเบี้ยว อ๋อใส่แว่นเลยงงทำไม นี่กำแพงนะ นี่พื้นนะ อันนี้คือขอบหน้าต่าง ถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
เวลาเราคำนวณครับเราต้องวาดเส้นในใจ
วาดเส้นในใจ
แบ่งครึ่งของขอบหน้าต่าง ไม่งงนะ อันนี้คือแนวตั้ง เราลากเส้นมา ลากเส้นสมมุติ กล้องจะอยู่แบบนี้ กึ่งกลางของกล้อง ผ่านเข้าไปที่เซ็นเซอร์ ตัวเราอยู่แบบนี้ ไม่งงนะ
ไม่งงครับ
พี่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ ไม่วาดเส้นสมมุติที่กึ่งกลางของหน้าต่างถูกไหมครับ
ครับ
พี่ถามว่าไอ้ระดับน้ำที่อยู่บนกล้องอ่ะ มันสามารถเช็คได้ไหมว่าอยู่กึ่งกลางหน้าต่าง
เช็คไม่ได้ครับ
ก็นานเข้าใจไงพี่บอกว่าแม่งใช้ไม่ได้หรอก เราต่างหากที่เราต้องเช็คก่อน
แต่ระดับเวลาแพนนะครับพี่นิด
อย่าเพิ่งแผนสิ
อ๋อ
อันนี้นี่แนวดิ่งขึ้น และลงถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
หาแนวดิ่ง แล้วนี่คือแนวดิ่งนะภาพต่อไป อันนี้เป็น bird eye view นี่คือห้อง
ได้3 วัน
อันนี้คือหน้าต่าง
ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย
นะครับเรามองจากข้างบนหลังคาลงมาข้างล่าง
ครับ
อันดับแรกเหมือนกันครับเมื่อกี้เราวัดระดับจากข้างบนลงล่างแล้วหากึ่งกลางถูกต้องไหมครับ
ครับ
ต่อไปหาระดับซ้ายมาขวา แล้วหากึ่งกลาง ตัวเราและเลนส์กล้องต้องอยู่แบบนี้ แล้วเรายืนอยู่ตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นเราจะเลื่อนซ้าย เลื่อนขวา จนกว่าจะอยู่ตรงกลาง พอเราเลื่อนซ้ายขวาอยู่ตรงกลางเสร็จอย่าลืมนะหน้าต่างจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ จุดกึ่งกลางของมันคือตรงนี้ มันคือกึ่งกลางของฝั่งนี้ และฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ด้านบนล่าง สุดท้ายมันจะอยู่ตรงนี้ถ้ากับว่ากล้องเราต้องหาแนวระนาบซ้ายขวาอย่างนี้ก่อน แล้วก็หาบนล่างเพื่ออยู่ตรงกลาง เมื่อหาได้แล้วปุ๊บแค่นั้นไม่พอดูอันต่อไป ดูอันต่อไปดูดีๆนะ กล้อง ถ้าระวังแบบนี้ ฉากไหม ฉากไหม
ฉากครับ
อันไหนฉาก
ขวาสุดครับ
อันนี้ถึงจะเป็น 90% ถูกต้องไหมล่ะไอ้ 90 องศาอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เพราะอะไร
ครับ
เลนส์เราอ่ะมันต้องตั้งฉากแบบนี้ด้วย เอ็นแหงนขึ้นคว่ำลงไม่ได้ ดังนั้นมิติ ต้นดูดีๆซ้ายขวาให้ได้ ขึ้นลงให้ตรงกลางแล้วหน้าเลนต้องไม่หงายและไม่คว่ำต้องพอดีเป๊ะกับกึ่งกลางเท่านั้นที่กึ่งกลางเลนด้วย ยากกว่าไหม
ง่ายกว่าครับ
ไม่จริงๆอ่ะทำแบบนี้ยากถูกไหม
ถูกครับ เพราะว่า
แต่ถ้ามันทำจนชำนาญง่ายไหมล่ะ
ถ้าทำจนชำนาญง่ายอยู่แล้วครับถ้าจำ
แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่ต้องหรอก
อีกหน่อยนึงครับ
มาเลย
อย่างนี้เวลาตอนเราฝึกถ่ายเราก็ต้องวัดแสงไว้ด้วยเลยไหมครับ หรือว่าก็ถ่าย
ไม่ต้อง
ก่อน
แยกทีละอัน ต้นจะทำทุกอย่างพร้อมกันไม่ได้ over under ไว้ที่หลังถ่ายให้มันตรงให้ได้ก่อนเพราะถ่ายตรง สมองมันจะเริ่มคิดต่อว่าอ้าวมันตรงแต่มัน under นะค่อยไปฝึก under เก่งทีละอย่างเราไม่สามารถเก่งทุกอย่างได้
ครับ
เน้นถามมาเรา
ขอถามเกี่ยวกับเมื่อกี้นิดนึงนะครับสองคำถามคือเกี่ยวกับการถ่ายรูปที่เพื่อให้หน้าต่างมันตรงน็อตไม่เข้าใจจุดประสงค์เพราะว่าน็อตไม่เคยเรียนการถ่ายรูปมาก่อนน็อตเลยไม่เข้าใจจุดประสงค์ว่า
ครับดอทมาเลย
ทำไมต้องฝึก ให้เราถ่ายรูปเพื่อตรงแล้วรูปตัวอย่างเราจะไปใช้ประโยชน์อะไรน็อตนึกไม่ออก
คืออย่างนี้ครับ อันดับแรกครับเวลาเราถ่ายภาพเอาง่ายๆ ถ้าเราวางฉากตรงโดยธรรมชาติ เวลาเราถ่าย เจ้า L แต่มันมีข้างหลังอยู่น่ะเป็นโครงสร้างบ้าน โครงสร้างอะไรที่มันมีฉากทั้งหลายแหละ แล้วมันเบี้ยวมันเอ็นน้อง L ก็จะดูไม่หล่อเท่าที่ควรจริงไหม มนุษย์เราจะมองสิ่งที่ผิดปกติก่อนเสมอ เพราะมนุษย์เราจ้องจับผิด ต่อให้นายแบบหล่อต่อให้นางแบบสวยแต่ฉากหลังแม่งเบี้ยวคนบอกว่าแม่งเบี้ยวสวยดีเนอะแต่ข้างหลังเบี้ยว อ้าวนางแบบกูสวยหายไปไหนอ่ะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมชาติที่การจัดองค์ประกอบมันคือการใช้จิตวิทยาในการสื่อสารต่างหาก หากเบี้ยว ภาพที่ดีก็จะเบี้ยวไปด้วย แต่หากมันตรงสังเกตไหมเราดูหนังฝรั่งอ่ะเวลาเห็นฉากบางฉากหูมันลึกไปเลยว่าอะไร ทุกอย่างมันตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเราดูรู้สึกดูสวยจังเลย สถานที่บางสถานที่ที่เขาถ่ายมาเนี่ยดูปุ๊บทำไมมันเบี้ยวจังวะดูไม่เห็นจะสวย แต่บางคนถ่ายสถานที่เดียวกันทำไมมันดูตรงเพราะมันตรงเป๊ะมันจะดูดี อะไรที่บิดเบี้ยวมักจะดู สู้ไม่ได้ ยกเว้นสิ่งที่ไร้รูปแบบ ลองสังเกตง่ายๆครับจริงๆมันเลียนแบบจากการวางโครงสร้างสถาปัตยกรรมในการวาง architecture ครับในการเขียนแบบ พี่จะเรียกเสมอว่าบอกเด็กๆทุกคนว่าเวลาถ่ายรูปเมื่อไหร่ก็ตามที่ perspective มันล้ม มันเบี้ยวแม่งเบี้ยวทั้งบ้านทั้งภาพเลย ตีบต้องตรงตีบต้องเป๊ะก่อน perspective ต้องดีจึงเป็นที่มาว่าทำไมต้องฝึกให้มันฉากแล้วไม่เอียง